ได้หยังมาน้อมื้อนี้ สาวน้อย ลูกตัวใดครับ ลูกเก่าเจริญนะครับ ตัวนี้แข้งขาดี สูงเท่าใดครับเนี่ย สูง121บวกนะครับ สวัสดีครับมื้อนี้ เช้าวันพุธครับ ตลาดบ้านหันนะครับ บรรยากาศตลาดบ้านหัน งัวควาย ได้หยังมาน้อมื้อนี้ สาวน้อย ลูกตัวใดครับ ลูกเก่าเจริญนะครับ ตัวนี้แข้งขาดี สูงเท่าใดครับเนี่ย สูง121บวกนะครับ อายุ8 เดือน ใบหลอดครบป่ะครับ ใบหลอดครบท้ายก็สวยครับ ท้ายสวย เป็นดาวไปเลี้ยงนะครับควายตัวนี้ ท้ายงามท้ายมะนาวตัด ควายจักเดือนแล้วครับจักเดือนแล้วครับ
กล้วยได้8 เดือนเหรอ
ควายประมาณ8 เดือนนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำหน้าสวยครับ
หัวหมอน
เปิดไว้ที่เท่าไหร่เนาะครับ
เปิดเลย49
เปิดไว้49,000บ่แพงนะครับ ต่อรองได้ ต่อรองได้เนาะครับ ส่งฟรีจักกิโลครับ ส่งฟรี100 กิโล แต่ว่าต้นโตดีนะครับควายน้อยตัวนี้ เป็นตาเอาไปเลี้ยงนะครับ อนาคตดี เอาขอฝากเบอร์โทรนะครับ
088
088
070
070
2209จ้ะ
2209 จากห้อยก้อยร้อยเอ็ดนะครับ
ได้มุ่ง
เป็นตะเลี่ยงนะครับควายตัวนี้ ข้อกับเขาดีอยู่ครับ
20,000 กว่ากับพี่อย่างนี้
ครับผม
ตามราคา
แม่สาวแม่สาวนะครับนี่ แม่สาวตัวละ29,000เป็นตะเลี่ยงครับ29,000ต่อรองได้ของห้อยก้อยครับ เอาไปพัฒนานะครับ ตัวละ29,000ควายแม่สาว ครับ
ครับ
ได้หยังมาน้อมื้อนี้
นี่แม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกนะครับ นี่แม่ลูกแม่บ่
ตัวแม่ลูกตัวแม่
โอ้แม่ลูกแม่นะครับ ตัวนี้ ตัวแม่ ออกได้ประมาณจักมื้อแล้วครับนี่ เกือบเดือนนะครับ
ใกล้แล้วครับ
แม่เขาสูงเท่าไหร่ครับ
ประมาณ134
ประมาณ134นะครับควายตัวนี้ ลูกแรกบ่ครับ ลูกสองนะครับควายตัวนี้ลูกสอง แม่สูง134ลูกก็โตแม่ เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่ครับ
ราคาไป57
57,000นะครับโอ้เป็นตาเอาไปเลี้ยงนะครับ ราคา57,000ต่อรองกันได้เนาะครับ
ต่อรองกันได้ต่อรองกัน
ครับผมส่งฟรี100 กิโลนะครับ ตาแต้มดีครับหน้าเขาเปิด ตาแต้มแก้มจ้ำอันตลักษณ์ดีควายตัวนี้ สูง134ลูกก็ลูกแม่นะครับตัวดีอยู่ครับ เป็นตาเอาไปเลี้ยงครับ ไปพัฒนาต่อ ฝากเบอร์โทรเลยครับ
093
093
549
549
9350
9350นะครับ จากหอยเคนนะครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับมาเบิงอีกโคมหนึ่งของหอยเคนนะครับ โคมนี่ แม่ลูกแม่นี่เนาะครับ แม่ลูกแม่นะครับ แม่อันสูงประมาณเท่าไหร่ครับ ร้อยประมาณ27 28นะครับ ลูกตัวแม่ ลูกกับพ่อเอาไปพัฒนาครับคู่นี้ เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ โอ้บ่แพงนะครับ เปิดไว้29,000ส่งฟรี100 กิโลป่ะครับ100 กิโลโอ้บ่แพงนะครับ เปิดไว้29,000พอซื้อไปเลี้ยงนะครับ แม่ลูกแม่ เปิดไว้29นะครับ สูงประมาณ127 28เปิดไว้29,000ส่งฟรี100 กิโลนะครับ เป็นดาวไปเลี้ยงอยู่ครับ ประกันตำหนิเห็นบ่ครับ
กันสุเร็ว
ประกันตำหนินะครับ ฝากเบอร์โทรอีกนะครับ
093
093
549
549
9350
9350นะครับ จากหอยเค้นเป็นดาวไปเลี้ยงนะครับนี่20,000 กว่าบาทบ่แพงครับ
บ่แพงถึงตัวละหมื่นสี่ห้า
ลูกก็ได้ลูกแม่อีกนะครับ ลูกตัวแม่ครับ ใส่ได้เยอะครับ เป็นดาวไปเลี้ยงเด้อครับ ไปพัฒนาต่ออีกครับ ขอบคุณครับ